รถตักผักตบนะครับผม ที่หนองหานนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผม ตักผักตบขึ้นจากหนองหานนะครับ เพราะเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับ ส่วนคันที่อยู่ไกลๆนู้นนะครับ ก็จะเป็นรถเก็บผักตบมานะครับผม เพื่อมาส่งให้คันแมคโครคันนี้นะครับผมตักขึ้นจากน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่เก็บมาคันนี้ก็จะตักขึ้นไว้บนฝั่งนะครับ